ก็เรียกว่ากลายเป็นประเด็นดราม่าเดือดขึ้นมาทันทีเลยนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้ทาง FIVB ได้มีการออกมาประกาศอย่างเป็นทางการนะครับว่าไทยจะได้เป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลกในปี 2025 ซึ่งการเป็นเจ้าภาพครั้งนี้ไม่ส่งผลดีกับประเทศไทยเท่านั้นเพราะอีกหนึ่งชาติที่ได้ประโยชน์ไปเต็มๆก็คือเวียดนามจากที่เดิมทีไทยได้สิทธิ์ในการเข้าร่วมรายการนี้อยู่แล้วจากการที่เป็นแชมป์เอเชียเมื่อปี 2023 แต่พอไทยได้เป็นเจ้าภาพก็จะขยับสิทธิ์การเข้าร่วมมาเป็นการเข้าร่วมในนามของเจ้าภาพแทนทำให้เวียดนามที่จบเป็นอันดับที่ 4 ของการชิงแชมป์เอเชียได้สิทธิ์ในการเข้าร่วมงานแข่งขันชิงแชมป์โลกในปีนี้ด้วยจากโควต้ารอบ 3 ของการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียซึ่งเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของประเทศเวียดนามทำให้เรื่องนี้สร้างเสียงฮือฮาได้เป็นอย่างมากในเวียดนามตอนนี้แต่หลังจากที่เวียดนามได้สิทธิ์ไปไม่นานก็มีประเด็นดราม่าเกิดขึ้นเมื่อทางสื่อของเวียดนามได้มีการออกโพสต์แซะทางฝั่งของเกาหลีโดยในโพสต์นั้นก็บอกประมาณว่าขอแสดงความยินดีกับทีมที่ได้เข้าร่วมการแข่งขันชิงแชมป์โลกในปี 2025 ด้วยพร้อมกับบอกนะครับว่าจากทั้งหมด 32 ทีมที่เข้าร่วมมี 17 จาก 18 ทีมที่เล่นอยู่ใน VNL และบอกนะครับว่าภูมิใจที่เวียดนามได้เข้าร่วมการแข่งขันที่ใหญ่ที่สุดในโลกแบบนี้ซึ่งการโพสต์แบบนี้ก็เป็นการแซะเกาหลีแบบเต็มๆพอนอกจากข้อความแล้วก็ยังมีการเอารูปของทีมชาติเกาหลีมาใส่ไว้ในโพสต์ด้วยแล้วในส่วนที่บอกว่า 17 จาก 18 ทีมใน VNL ก็หมายถึงเกาหลีแน่นอนเพราะจากรายชื่อทีมทั้งหมดที่เล่นอยู่ใน VNL ปีหน้ามีแค่เกาหลีทีมเดียวเท่านั้นที่ไม่ได้ไปแข่งชิงแชมป์โลกและพอมีคนเข้ามาถามว่าทำไมถึงเลือกใช้ภาพของเกาหลีทางสื่อของเวียดนามก็ได้บอกนะครับว่ามันสวยดีซึ่งการทำแบบนี้เป็นสิ่งที่ไม่เหมาะสมมากๆแม้จะมีคอมเมนต์บางส่วนนะครับที่เข้ามาร่วมแซะด้วยแต่ส่วนมากก็ไม่เห็นด้วยกับการกระทำแบบนี้งานนี้ก็ทำให้เกิดกระแสตีกลับอย่างหนักเพราะมีคนเข้ามาคอมเมนต์กันเยอะนะครับว่าเป็นสิ่งที่ไม่สมควรเลยแม้แต่แฟนเวียดนามบางส่วนก็ออกมาบอกนะครับว่าการกระทำแบบนี้มันเป็นสิ่งที่โหดร้ายมากๆพร้อมกับบอกนะครับว่าให้รายงานเพจนี้ไปเลยชุมชนวอลเลย์บอลของเราจะได้มีอารยะมากขึ้นและนอกจากคอมเมนต์ของฝั่งเวียดนามและฝั่งของเกาหลีที่ฟาดกันไปมาแล้วประเทศในฝั่งอาเซียนก็เข้ามาคอมเมนต์ด้วยเช่นกันไม่ว่าจะเป็นถ้าประเทศไทยไม่ได้เป็นเจ้าภาพเวียดนามก็คงไม่ได้เข้าร่วมการแข่งขันชิงแชมป์โลกในปีนี้ฉันไม่เข้าใจว่าทำไมคนเวียดนามบางคนมีนิสัยชอบดูถูกและทับถมคนที่ไม่ได้เข้าร่วมถึงแม้ว่าในปีนี้เกาหลีจะไม่ได้เข้าร่วมก็จริงแต่เกาหลีก็เคยเข้าร่วมมาหมดทุกรายการแล้วแถมยังประสบความสำเร็จมาแล้วมากมายมันบ่งบอกเลยว่าคนเวียดนามเป็นคนยังไงถ้าในอนาคตมีโอกาสทำได้ดีกว่าคนอื่นพวกคุณก็จะทับถมคนที่เคยทำได้ดีกว่าตัวเองหรอซึ่งก็ต้องบอกเลยนะครับว่าการแข่งขันชิงแชมป์โลกปีนี้เดือดแน่นอนเพราะแค่ก่อนเริ่มการแข่งขันยังเดือดขนาดนี้และนอกจากประเด็นดราม่าของทางฝั่งเวียดนามกับเกาหลีแล้วก็ยังมีหนึ่งประเด็นดราม่าที่เป็นผลมาจากการที่เวียดนามได้เข้าร่วมรายการชิงแชมป์โลกในปี 2025 กับประเด็นดราม่าของนักกีฬาตัวเก่งของเวียดนามอย่างตู้เย็นที่ต้องบอกเลยว่าตอนนี้เธอเป็นท็อปหนึ่งของเวียดนามเลยแต่ล่าสุดก็มีข่าวลือออกมานะครับว่าเธออาจจะขอถอนตัวจากรายการนี้ซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องปกติของเธอไปแล้วเพราะเธอมักจะขอถอนตัวอยู่บ่อยครั้งเวลาที่มีการแข่งขันนอกประเทศพอมารอบนี้ก็ยังมีข่าวลือแบบนี้ออกมาอีกเพราะเธอยังมีคำครหาติดตัวในเรื่องเพศสภาพที่จนถึงปัจจุบันก็ยังไม่ได้ตรวจสอบให้ชัดเจนแล้วในรายการที่ผ่านมาก็ไม่มีใครสามารถทำอะไรตู้เย็นได้เลยเนื่องจากทุกคนมีกฎหมายเกี่ยวกับมนุษยธรรมคุ้มครองอยู่แต่ในรายการชิงแชมป์โลกที่ไทยเป็นเจ้าภาพในครั้งนี้ไทยเราในฐานะเจ้าภาพสามารถสร้างความกระจ่างชัดเจนโดยการตรวจสอบนักกีฬาทุกคนที่เข้าร่วมการแข่งขันได้แล้วยิ่งไทยเป็นหนึ่งประเทศที่มีการพูดถึงเรื่องนี้กันเยอะทำให้ตอนนี้เวียดนามก็น่าจะผวาเรื่องนี้พอสมควรยิ่งพอเราไปสังเกตข่าวของเวียดนามในช่วงนี้ก็จะเห็นได้เลยนะครับว่าไม่ค่อยมีข่าวของตู้เย็นเลยส่วนมากจะเป็นการพูดถึง 4T นักกีฬาตัวความหวังอีกหนึ่งคนของเวียดนามทำให้มีข่าวลือมานะครับว่าเวียดนามพยายามปกปิดอะไรหรือเปล่าเพราะถ้าส่งทีมเข้ามาแข่งขันและมีชื่อของตู้เย็นติดมาด้วยถ้าเกิดถูกตรวจขึ้นมาจริงๆก็ต้องบอกเลยนะครับว่าทางเวียดนามโดนหนักแน่นอนอาจจะถึงขั้นถูกแบนจากทั่วโลกเลยทีเดียวจบจากข่าวดราม่าของฝั่งเวียดนามไป มาต่อที่ประเด็นที่น่าจับตามองของทีมสาวไทยกันบ้าง กับทีมเยาวชนชุด U20 ของไทย ที่เดินทางมาทำการแข่งขันในรายการ PVL 2024 ที่ประเทศฟิลิปปินส์ที่จะเริ่มการแข่งขันนัดแรกในวันนี้ หรือก็คือวันที่ 4 กันยายน และทำการแข่งขันไปจนถึงวันที่ 12 กันยายน ซึ่งล่าสุดก็มีการอัปเดตออกมานะครับว่าทีมที่เข้าร่วมรายการนี้ลดลงเหลือ 5 ทีม จากปกติที่จะมี 6 ทีม เพราะมี 1 ทีมขอถอนตัวเนื่องจากมีนักกีฬาบาดเจ็บ ก็เป็นหนึ่งรายการที่น่าติดตามเชียร์เพราะในทีมชุดนี้มีดาวรุ่งของไทยหลายคน เราจะได้เห็นนะครับว่าน้องๆพัฒนาไปได้ไกลขนาดไหนแล้ว แล้วน้องคนไหนบ้างที่มีแววจะขึ้นมาเป็นทีมชาติไทยชุดใหญ่ในอนาคต เพราะจากข่าวที่ออกมาก่อนหน้านี้นะครับว่าโค้ชออสจะกลับมาคุมทีม พร้อมกับเผยแผนพัฒนาทีมนะครับว่าจะเป็นแบบผสมผสาน โดยการพัฒนาทีมเยาวชน เพื่อวางรากฐานให้กับทีมในอนาคต